สวัสดีค่ะ ฟ้าใหม่ ชาแนล นะคะ วันนี้ก็อีกแล้วไม่รู้จะกินอะไรนะคะ กลับมาจากออกกำลังกายนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูหลังสวนดีกว่านะคะว่า หลังบ้านนะคะสวนผักพอเพียงของฟ้าใหม่มีอะไรที่จะเก็บไปทำกับข้าวเช้านี้ได้นะคะปะเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าหลังบ้านเรามีอะไรบ้างนะคะ ฟ้าใหม่เดินมาก็สะดุดตานะคะ ยอดชะอมนะคะ วันนี้เรากินนะคะ ไข่ชะอมนะคะ ไข่ทอดชะอมดีกว่าเนาะ ไปค่ะ เก็บชะอมกันนะคะ ต้องใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าชะอมนะคะ มันมีหนามนะคะ เวลาเราเก็บเดี๋ยวมันจะบาดมือได้นะคะ มาค่ะ มาเก็บชะอมกับฟ้าใหม่กันนะคะฟ้าใหม่เก็บชะอมไปด้วยนะคะ แล้วก็ตัดแต่งใบไปด้วยนะคะ ตัดแต่งกิ่งไปในตัวนะคะ มือก็ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเก็บไปด้วยตัดแต่งกิ่งไปด้วยนะคะ มันจะได้ เขาบอกว่าชะอมนะคะ เรายิ่งเก็บนะคะ ยิ่งเก็บมันก็ยิ่ง ยิ่งแตกกิ่งใหม่มานะคะ ก็เก็บไปด้วย แต่งกิ่งไปด้วยนะคะ นะใส่ถุงมือแล้วนะ ไม่บาดมือแน่นอน ยอดสวยๆนะคะ ยอดสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ก็เยอะนะคะเดี๋ยวเรามาเก็บฝั่งนี้นะคะ ตัดยาวๆไปเลยนะคะ ตัดแต่งกิ่งนะคะมันจะได้มี ตัดยาวๆนะคะตัดยาวๆ เราตัดยาวๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปเลือกเอาใบอ่อนนะคะเพราะว่า เราตัดแต่งกิ่งไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มัน ยาวนะคะ มันจะ ไม่นะคะ ผลิใบใหม่มาให้เรานะคะ เคล็ดลับนะคะเคล็ดลับ ตัดแต่งกิ่งไปในตัวนะคะ เก็บนะ ได้แต่ใบ มุมนี้ก็หมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเก็บอีกมุมหนึ่งนะคะนี้ก็ปลูกไว้นะคะอีกมุมหนึ่ง มีมดแดงด้วยนะคะ เราได้นะคะ ชะอมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไป มีมดแดงด้วยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยมีมดแดงด้วยนะคะ มดแดงไต่เต็มเลยนะคะ ได้ชะอมแล้ว เดี๋ยวเรานะคะ เข้าครัวกันนะคะ เมื่อกี้เราเก็บมา ทั้งใบแก่นะคะ เราจะมาตัดเอาแค่ ยอดอ่อนของมันนะคะ เพราะเมื่อกี้เราตัดมา ยาวๆเพื่อที่จะตัดแต่งกิ่งไปในตัวนะคะเราก็จะตัดเอาแต่ยอดอ่อนๆเพื่อที่จะไป ทำไข่ชะอมกันนะคะ พอเราแต่งแต่งนะเอากิ่งอ่อนนะคะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะเด็ดนะคะ เด็ดกิ่งอ่อนนะคะ เพื่อที่ จะนำไป ทำนะคะ ไข่ชะอมนะคะ เด็ดเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาตีไข่กันนะคะ ใช้ไข่วันนี้ใช้ไข่ สองฟองนะคะ พอตีไข่ได้ที่แล้วนะคะ ก็ นำชะอมที่เราล้างไว้นะคะ ใส่ลงไป ก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ เดี๋ยวเราไปทำไข่ชะอมกันนะคะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็เทน้ำมันลงไป เราให้น้ำมันร้อนนะคะ เราก็เอาชะอมใส่ลงไปนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เราก็เอาไข่ที่เรานะคะ เตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใครยังไม่มีเมนูนะคะ มานะคะฟ้าใหม่ มีเมนูนะคะ ไข่ชะอมนะคะ ชะอมจากหลังบ้านนะคะ พอด้านหนึ่งสุกแล้วเราก็พลิกนะคะ เราพลิกแล้วนะคะ เราสักครู่เดี๋ยวก็สุกนะคะ ด้านหนึ่งสุกแล้วเราก็พลิกนะคะพลิก อ่า พลิกอีกด้านหนึ่ง ให้มันกรอบนะคะ ฟ้าใหม่ชอบ สุกๆแล้วก็กรอบๆนะคะ สุกเรียบร้อยได้ที่แล้วก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็ตักขึ้นนะคะก่อนตักเรา เอาไว้ข้างๆเตานะคะให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ ตักขึ้นมานะคะ ไข่ชะอมนะคะ ของฟ้าใหม่เช้านี้ก็เสร็จ เรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะคะเตรียมที่จะนะคะนำไปตั้งโต๊ะแล้วนะคะ ไข่นะคะไข่ทอดชะอมนะคะของฟ้าใหม่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะหน้าตา น่ากินไหมคะนะคะถ้าน่ากินนะคะไปกินด้วยกันนะคะก็เช้านี้นะคะ เมนูยั่วๆนะคะ ไข่ชะอมนะคะไข่ทอดชะอมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกท่านนะคะ ที่รับชมนะคะแล้วก็ให้กำลังใจฟ้าใหม่นะคะไปเราไปกินไข่ชะอมด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ